ลุ้นทั้งเอเชีย ซงคังเตรียมประกบนางเอกดาวรุ่ง เคมีฟ้าประทานของจริง ซงคังและคิมยูจองกำลังพูดคุยในละครโรแมนติกแฟนตาซีเรื่องใหม่ เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ตัวแทนอุตสาหกรรมรายงานว่านักแสดงทั้งสองจะนำแสดงในละครเรื่องใหม่ My Demon ผลงานใหม่ของผู้เขียนบทชเวอาอิลจาก มิสเตอร์ควีน ด้านนามูแอ็กเตอร์ต้นสังกัดของซงคังแสดงความคิดเห็นว่า My Demon เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่เขาได้รับการเสนอ ขณะที่ Awesome อี เอ็น ที ต้นสังกัดของคิมยูจองตอบในทำนองเดียวกันว่ามันเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่เธอกำลังพิจารณา My Demon เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกเกี่ยวกับทายาทมหาเศรษฐีโดโดฮีที่เป็นศัตรูของทุกคน และปีศาจกูวอนที่สูญเสียพลังของเขาในวันหนึ่ง พวกเขาต้องอยู่ด้วยกัน จองกูวอนเหนือกว่ามนุษย์ในทุกๆด้าน แต่เมื่อเขาสูญเสียพลังของเขา เขาจะต้องทำงานร่วมกับโดโดฮีเพื่อกู้คืนพลังเหล่านั้น และความโรแมนติกเริ่มเบ่งบานในขั้นตอนนี้ซงคังได้รับการเสนอบทบาทของจองกูวอน คิมยูจองได้รับการเสนอบทบาทของโดโดฮี